เน็ตเวิร์กเปิดบ้าน
เปิดประตูบ้านรับทุกศิลปิน
ต้อนรับเข้าสู่ เน็ตเวิร์ก เปิดบ้านนะคะ วันนี้ต้อนรับกับศิลปินของเราในวันนี้กับพี่ปีเตอร์ โฟร์ดีไฟ สวัสดีคะ
ครับ สวัสดีครับ ส่วัสดีครับ กล้องไหนครับ กล้องนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามีอยู่ทุกอย่างเป็นกล้องวงจรปิดหมด <laughs> ไม่เปิด
<laughs> ว้า ครับผม
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่ปีเตอร์สวัสดีทักทายแฟนๆ ครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็ เอฟ ซี ของพี่ปีเตอร์จ้า
ครับผม สวัสดีครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั่วประเทศทั่วโลกของเรานะครับผม วันนี้มา มาได้พูดคุยแล้ว หลังจากที่คิดมานานอยากจะมาที่นี่นานมาก
ก็จะบอกว่าวันนี้ดูลุคเอ่อพี่ปีเตอร์มาแบบเฟี้ยวเฟี้ยว
เฟี้ยวๆก็
อ่า
ตั้งแต่ได้โทรคุยกับแจ็คสันหวังก็เลยแต่งตัวคล้ายๆเขาหน่อย
อ๋อเออตั้งแต่โอ้นะเพราะว่าเรามีแจ็คสันหวังเป็นน้องชายเราจะต้องดูแบบ
เออ ผมรุ่นพ่อเขา
<laughs> อันนี้คือก็หวังเหมือนกัน
ก็หวังเหมือนกัน
ปีปีเตอร์หวัง
ปีเตอร์หวังหวังจะได้เป็นแบบอะไรแบบเขาบ้าง
โอเค
ครับผม
อ่ะ พอวันนี้ล่าสุดพี่ปีเตอร์ อันนี้น้องเปิดไว้สองเพลง
ครับ
เดี๋ยวน้องขอคุยเพลงไอ้หนุ่มสตริงแย่งใจก่อน
ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุด แต่พอฟังดนตรีคือจะบอกอย่างนี้ ดนตรีคือปกติเวลาฟังพี่พี่ปีเตอร์เพลงจะจังหวะดนตรีจะเร็ว
ใช่
ค่อนข้างจะเป็น dance แต่เพลงนี้
ถูกต้อง
ค่อนข้างจะ medium หมายถึงว่าดนตรีพอโยก
ใช่
อ่ะทำไมทำไมถึงแบบกะว่าเอ้ยเพลงเนี้ยเอาแค่โยกโยกพอ
นี่กระต่ายนี่เป็นคนที่ละเอียดถามมาก ก็คือว่า มันเป็นอะไรที่ ถ้าไปอ่ะส่วนมากคนจะไม่ถามในเรื่องนี้ ผมก็อยากจะชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันผม
อ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะอันนี้อยากถาม
อ่าปกติปีเตอร์ dance ขึ้นบนเวทีโอ้ยถ้าโจ๊ะเดี๋ยวต้องปีเตอร์แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
พอปีเตอร์ไปเล่นงานต่อทุกงานทุกที่จะมีนักร้องร่วมร่วมงานกับเราเนี่ย
จ้ะ
อ่าห้าเบอร์เนี่ย
ค่ะ
พี่ปีเตอร์จะถูกเลือกให้เป็นเบอร์ปิดท้ายตลอดเลยอ่ะ
อ่ะเพราะว่าต้องปิดแดนไง
เออปิด dance เอาเต้นกระจายจะเอามันทีนี้ปีเตอร์บอกตรงว่าตอนเนี้ยหันมาเป็นเป็นอ่า
เต้นกระจาย อืม
medium medium ลงมาเพราะว่า
ใช่
ให้เป็นเพลงฟัง แต่ในในการฟังก็ยังมีความสนุกอยู่ในนั้นอยู่อ่ายังโยกได้แต่อีกละไปเล่นหน้าเวทีก็ต้องเพิ่ม
อืม ก็ยังยังพอขยับโยกได้
beat ให้มันเร็วกว่านี้
อ่ะถูก ก็คือยังไงอ่ะเราฟังเพลงวิทยุอ่ะเราเราเพลงมีเดียมได้แต่พอเราไปสดนะนะมันก็ต้องตาม
<laughs> ครับ
feel นะพี่เนาะ
ใช่ผมผมไปสังเกตว่าเออบางทีบางทีเพลงเร็วเกินไปเนี่ยมันจะเป็นเพลงผ่านซะมากกว่าเพลงผ่านเฮ้ยฟังเออมันดีสนุกดีผ่านผ่าน
อืม
แต่พอมาเป็น medium คนเริ่มหันมา หามาจ้องว่าเอ้ยปีเตอร์ร้องเพลง medium
อื
เฮ้ยเนื้อหาสาระมันอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยก็เลยหันมาร้องเพลงอ่ะไม่จังหวะไม่เร็วมากดีกว่า
ม ค่ะ
ครับผม
ก็เป็นเพลงนี้กับไอ้หนุ่มสตริงแย่งใจเพลงนี้
ครับ
เป็นเนื้อหาแบบว่า
เป็นเรื่องจริงของผมเลยครับ
จริงเหรอ
เป็นเรื่องจริงของผมเลย คือ ว่า
Based on True Story อันนี้เราเปลี่ยนเป็น
มีจริง
พี่พี่อ้อยพี่ชอตอยู่ <laughs> เออพี่ออดพี่ออดพี่ช่อยดีกว่าเออเออเป็นเรื่องจริงอ่ะเล่า
ๆพี่ออดพี่ช่อย คือ คือแบบว่ามันเป็นชีวิตจริงของผมคือว่า ในในยุคผมเคยจีบผู้หญิงคนหนึ่ง เวลาร้องเพลงเราคนลูกทุ่งใช่ไหมร้องเพลงก็ฟังก็บอกโอ้ยพี่ปีเตอร์ร้องเพลงเพราะอะ
ค่ะ ค่ะ
ชอบเสียงเพราะเพราะเอาโอเคคนเรารักกันร้องเพลงอะไรก็เพราะ
ค่ะ จ้า
แต่พอ เขาไปคอนเสิร์ตกับเราครั้งสองครั้งแล้วเขาไปเจอ วงสตริงอ่ะ วงสตริงเออเล่นกีตาร์
อ๋ออ๋อมาดูแค่อ๋อว้า
เออมันอาจจะดูเท่อะไรของเขาเราก็ได้แต่พวงมาลัย
เออเออ
แต่คนนั้นเขามีป้ายไฟ
เออ
เขาคงจะเปรียบเทียบ เขาเขาก็ยังเด็กกว่าเรามาก เขาคงคิดว่าเออกลับไปชอบไอ้หนุ่มไอ้ไอ้วงสตริง
อันอุ้ยจริงเหรอหนูนึกภาพออกเลยนะ
เขาก็เขาก็ไปเลย ไม่เป็นไร <laughs> ใช่ไหม
อ๋อ
เขาเขาก็เลยไป
อ๋อ
ผมก็คิดว่าเออ มันก็เป็นอะไร เขาค้นพบตัวเขาว่าเขาชอบอะไรทางไหน
อื
อาจจะไม่ไม่ไม่มาชอบนักร้องลูกทุ่งเฉยๆแบบเราละ
ม อืมอืมจ้ะ
เอาไปสตริงแล้วเพราะเขายี่สิบกว่าเองอ่ะ
อ๋อเด็กน้อยเด็กๆอืม
เออเขาเด็กน้อยอยู่นะเขาก็เลยนี่แหละมันเป็นที่มาของไอ้หนุ่มสตริงแย่งใจแต่ไม่ถึงกับผมไม่พูดว่าแย่งคนรักเอาไม่เอาเอาแค่แย่งใจก็
อ่ะอ่ะอ่ะ แค่เหมือนเราตัดพ้อ feel แบบแนวแบบ
ความหมายมันได้ ครับ อ่า
นิดนึง
ไอ้หนุ่มสตริงมันแย่งใจอะไรประมาณนี้
เจ็บไหม
ถามว่าเจ็บไหมอ่ะมันมันก็เจ็บนะ
โอ้
แต่ด้วยความที่เรา คนเรามีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
เจ็บก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
อ้าวถ้าเรามัวคิดว่าเจ็บโอ้ยไม่ต้องไปทำมาหากินอะไรแล้ว
ค่ะ
เมื่อเขาคิดว่าเราไม่ไม่ใช่ทางเขาเข้าไปคนอื่นก็ต้องปล่อยเขานะ
ค่ะ
ถ้ายิ่งรักเขาเรายิ่งปล่อยเขาไป
อ
ให้เขาไปพืบกับในสิ่งที่เขาต้องการดีกว่า
ม เป็นรักที่เสียสละ วันนี้เดี๋ยวจะให้พี่ปีเตอร์ทิ้งท้ายด้วยด้วยเพลงสนุกสนาน
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะให้ไปร้องเพลงหนูขอให้พี่ปีเตอร์ฝากฝากผลงานเพลงของพี่และฝากให้แฟนๆไปเจอพี่ที่สระบุรีค่ะ
ครับ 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 เอาที่สระบุรีก่อนนะ
ได้ครับ
วันนั้นผมจะเดี๋ยวจะต้องมาที่ที่ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอีกครั้งหนึ่งเจ้ากะหรี่มาฝาก
จ้ะ กาลีอะไรนะคะ
กะหรี่ปั๊บ
โอเค
กะหรี่ปั๊บมาฝากแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดไปพบกันนะครับวันนั้นก็มีนักร้องหลายท่านนะ
ค่ะ
โอ้เยอะแยะเลยไปพบกันแล้วก็พี่น้อง
ใช่
มวลดีเจของเราอีกหลายท่านไปพบกัน
ใช่หลายท่าน
แล้ววันนั้นสนุกแน่เพราะปีเตอร์ก็จะมีสองเพลงเนี้ยไปร้องสดๆให้ฟังแน่นอน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับฝากผลงานของปีเตอร์ด้วยนะครับได้ที่ YouTube ก็มี แล้วก็ TikTok ก็มีในช่วงนี้หันมาเล่น TikTok แล้ว
เออเนอะเนอะ
ยังไงฝากด้วยผลงานเพลงของปีเตอร์ทุกๆเพลงนะครับ
ค่ะอ่ะโอเค
ได้เลย
วันนี้ขอบคุณพี่ปีเตอร์มากนะคะ
ครับยินดีครับ
แล้วเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกับร้องสดๆกับเพลงไอ้หนุ่มสตริงแย่งใจ
จัดไป
นะคะ วันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณน้องกระต่ายครับขอบคุณทีมงานทุกคนครับผม
ขอบคุณครับ
เปิดประตูบ้านรับทุกศิลปิน